ผู้ใดบ่เคยเห็น ก็อาจจะตกใจเนาะนึกว่าหมูเจ้าของ อ่าเป็นอีหยังแต่ว่าตุ่มอันนี้แม่กุ้งก็คือบอกได้เลยว่า จะบ่ขึ้น สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ เจอกันเนาะพี่น้องเนาะทุกมื้อจะพยายามเจอกันทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็อยู่ทงอยู่หน้าคือเก่า อยู่กับเรื่องหมูหมูคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาอัปเดตอาการของอ่า จากคลิปที่ ตุ่มอะไรเนาะอ่าคลิปนี้เด้อ อ่า เพิ่นเป็นจังใดแล้วเนาะเพราะว่า ตามสัญญาว่าแม่กุ้งจะมาอัปเดตเนาะ บังเอิญช่วงนั้นก็ ยากพี่น้องยากก็หนึ่งก็คือ หลังจากที่อ่า ตุ่มเพิ่น อ่าแตกเป็นหัวออกมาแล้วเนาะ แม่กุ้งบ่ได้อัดคลิป เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เพิ่น อ่าอยู่ในช่วงที่เพิ่นแท้งพอดีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะตัวเดียวกันแล้วพี่น้องตัวเดียวกันกับตัวที่เพิ่น แท้งเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นคลิปที่แท้งแล้วแท้งอีกอันนี้ก็คือแม่กุ้งแปะคลิปให้เบิ่งบ่ได้เด้อพี่น้องไป ลองไปหาเบิ่งเนาะแท้งแล้วก็แท้งอีกเนาะพี่น้องเนาะหั่นละตัวเดียวกันอ่าคลิปนั้นแม่กุ้งติดเหลืองก็เลยเอามาแปะให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เนาะไปเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปเบิ่งว่าเพิ่น จะเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแม่นี่แหละเนาะที่เพิ่น มีสองอย่างเนาะที่แม่กุ้งเฮ็ดคลิปตอนนั้นก็คือ ก่อนหน้า อ่าก็คือคลิปแรกก็คือเป็นเป็นตุ่มอ่ะตุ่มอยู่คอนี่เห็นบ่อ่า นี่เด้อเดี๋ยวแม่กุ้งจะ เดี๋ยวแม่กุ้งจะซูมให้ดูเนาะนี่แหละ เพิ่นหายแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือ เพิ่นอ่าสุกเต็มที่ก็คือแม่กุ้งเราในคลิปอ่านั่นล่ะเพิ่นแตกออกของเพิ่นเองเนาะ อาจจะเป็นหัว เหมือน ก้อนไขมันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นก้อนไขมันบ่แม่นหนอง บ่แม่นเลือดเป็นก้อนเนาะพี่น้องเป็นก้อนไขมัน ออกมาแล้วเราก็ใส่ยาเนาะพี่น้องใส่ยาอ่า เนจซัน แล้วก็ แม่กุ้งจะอ่ายาม่วงแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะใส่แล้วเพิ่นก็แหหายเองเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นมา อ่าเพิ่นก็มาแทงเนาะพี่น้องเนาะ แทงอ่า ก็ตัวนี้ก็ให้พี่น้องไปเบิ่งคลิป นั่นเองเด้อแทงแล้วก็แทงอีกเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นจากอ่า เพิ่นก็เคยแทงมาแล้วรอบนึงเนาะแล้วที่นี่ เพิ่นก็มาได้ลูกปกติ แล้วก็มาแทงอีกเป็นรอบที่สองเนาะพี่น้องเนาะเป็นรอบที่สอง สาเหตุ เพราะ มดลูกเพิ่นบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะรอบนี้ก็ แม่กุ้งก็ คิดว่าจะให้โอกาสเพิ่นซะก่อนเพราะว่าแม่กุ้งก็ฉีดยาแก้อักเสบให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่นก็น่าจะเป็นสัตว์แล้วเนาะแต่ว่าแม่กุ้งยังบ่ผสม แม่กุ้งปล่อยผ่านไปซะก่อนแล้วถึงจะมาผสมอีกรอบนี้แล้วพี่น้องให้เพิ่น อ่าเป็นสัตว์อีกรอบนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแม่ตัวนี้ก็คือดีทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องไปเบิ่งคลิปนั่นก็คือแม่กุ้งก็คือเล่าให้ฟังอยู่เนาะแม่ตัวนี้ก็คือดีทุกอย่างพี่น้องเลี้ยงลูกให้ลูกให้นม อ่าลูกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแต่เสียตรงนี้ล่ะพี่น้อง แทงแล้วก็แทงอีกเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะคือปัญหากับของเพิ่นก็คือเกี่ยวกับมดลูกเนาะพี่น้องเนาะแต่แม่กุ้งให้โอกาสเนาะพี่น้องให้โอกาสก็คือ อ่า เบิ่งเพิ่นอีกรอบนี้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้คือเพิ่นเป็นสัดแล้ว หลังจากที่เพิ่นแท้งแม่กุ้งฉีดยาแก้อักเสบแล้วเพิ่นเป็นสัดแล้ว อ่าแม่กุ้งก็ ให้ปล่อยเพิ่นซะก่อน แล้วถ้าเพิ่นเป็นสัดอีกรอบนี้แม่กุ้งถึงจะผสมเนาะพี่น้องเนาะผสมเบิ่ง ว่าเพิ่นจะเป็นคือเก่าอยู่บ่แต่ถ้าเป็นคือเก่ากะ ต้องยอมเนาะพี่น้องเนาะตุ่มอยู่คออ่ะ จะเป็นคล้ายๆ ตุ่ม เล็กๆพี่น้อง ตุ่มเล็กๆไม่ใช่ การอักเสบจากการฉีดยาเนาะพี่น้องเนาะไม่ใช่การอักเสบจากการฉีดยาจะเป็นตุ่มเหมือนเหมือนเป็นหัวสิวพี่น้องเป็นหัวสิวขึ้นมาเล็กๆแล้วเพิ่นก็จะค่อยๆแดงสุกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นก็จะแตกของเพิ่นเองเนาะพี่น้องไม่ต้องไปทำอะไรแต่ถ้าเฮาใจฮ้อนเฮาใจฮ้อนเฮาเห็นเพิ่นสุกเต็มที่แล้วเฮาอยาก อ่าซอยเพิ่นให้เพิ่นแตกเร็วๆเฮาก็ ผ่าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาอ่ามีดโกนเฮานี่ล่ะกรีดแล้วก็บีบ อ่าเพิ่นออกมาน่ะเพิ่นจะ เป็นเม็ดเหมือนไขมันเนาะพี่น้องเนาะเป็นเม็ด เม็ดแข็งเม็ดออกเอ่อ จะจะจะแข็งกับบ่แม่นเนาะนิ่มๆเนาะพี่น้องเนาะนี่เหมือนเหมือนเม็ดสิวเหมือนหัวสิวเนาะพี่น้องเนาะออกมา เฮาก็ใส่ยาเนาะพี่น้องบีบ แล้วเฮาก็ใส่ยา ใส่ยาก็ตามที่พี่น้องมีเลยเนาะแต่แม่กุ้งจะมีนี่จะสั่นเนาะอ่ะอิหยังก็เออนี่จะสั่นล่ะ จักถืออันเอิ้นถือบ่ถือได้พี่น้องนี่ล่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็อ่าแม่กุ้งก็ฉีดยาม่วงอันนี้ยังบ่ยังเป็นคราบยาม่วงอยู่คออยู่ แต่ก็หายแล้วโดยรวมแล้วก็หายแล้วเนาะ สำหรับผู้ใดเจอปัญหานี้ก็ ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะว่าหมูเจ้าของนี่ เป็นเพราะสาเหตุอีหยังเป็นตุ่มธรรมดา ที่เกิดขึ้นมาเองหรือเป็นจากการเฮาฉีดยา ให้เพิ่นเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นจากการฉีดยานี่ก็คือแม่กุ้งว่ามันจะ อ่า บวมใหญ่กว่านี้เนาะพี่น้องบวมใหญ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะเป็นหนองเนาะอักเสบพี่น้องแต่อันนี้เพิ่นเป็นตุ่มนิดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็น ก็อาจจะตกใจเนาะนึกว่าหมูเจ้าของ อ่าเป็นอีหยังแต่ว่าตุ่มอันนี้แม่กุ้งก็คือบอกได้เลยว่าจะบ่ขึ้น ตรงข้อตรงเดียวเนาะพี่น้องสามารถขึ้นได้ ทุก ตำแหน่งเนาะพี่น้องเนาะแม่กุ้งเคยเจอก็คือหลายตำแหน่งพี่น้องบางเทื่อกะ อ่า ตรง อ่าสะโพกก็มีเนาะพี่น้องเนาะตรงสะโพกแล้วก็ ตรงอ่าใต้ข้อเพิ่นก็อาจจะมีบางเทื่อก็อาจจะเป็นที่ อ่า ตรงหัวไหล่ตรงลำตัวแล้วแต่เพิ่นจะ เป็นตรงใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้อยู่ที่เพิ่นจะขึ้นตรงใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ส่วนมาก อ่า ก็เป็นได้ทุกที่พี่น้องบ่แม่นจำเป็นต้องเป็นอยู่ข้อเนาะพี่น้องเนาะเป็นคล้ายๆว่าแล้วแต่เพิ่นจะเป็นตรงใดถ้าเกิดเป็นหมูรุ่นแม่กุ้งจะเห็นอยู่ที่อ่า แถวแถวหัวไหล่เนาะพี่น้องเนาะก็แตกเองก็แล้วพี่น้องอ่ะอันนี้ก็คือตุ่มอันนี้ก็คือ ไม่มีปัญหาเนาะปลอดภัยสำหรับ มือใหม่ ที่เพิ่นหัดหัดเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่งหมูเจ้าของเนาะว่าตุ่มเกิดจากอีหยัง ถ้าเกิดจากเจ้าของฉีดยา อันนี้ก็คือ ต้องผ่าเนาะพี่น้องเนาะต้องผ่าแตกเองไม่ได้พี่น้องแล้วเพิ่นจะมีอาการบวมใหญ่เนาะพี่น้องอักเสบพี่น้องแล้วก็หมูเฮาอาจจะเป็น ไข้เนาะพี่น้องเนาะไข้ จากการที่ อ่า เป็นฮอยฉีดยาอักเสบนี่แหละเพราะว่า อ่าเป็นหนองเนาะเป็นหนองเพื่อให้เพิ่นบางตัวอาจจะเป็นไข้ตามมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตุ่มอันนี้ก็คือบ่มีอาการไข้เนาะพี่น้องไม่มีอาการไข้ไม่มีอะไรเลยแล้วเพิ่นก็จะ หายของเพิ่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ใจฮ้อนแน่ก็กรีดหัวออกแล้วก็บีบซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ตามยาไอ้ไม่ใช่ตามยาใส่ยาเนาะพี่น้องเนาะใส่ยาภายนอกไม่ใช่ยาฉีดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ก็ มาอัปเดตเนาะคลิป ตุ่มอะไรเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุ นำแน่ได้จ้ะเรื่องหมูหมู เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเราจะมาเล่าสู่กันฟังเรื่องอีหยังเนาะพี่น้องเนาะเรื่องหมูหมูมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้ะ